ลูกพี่ครับเรื่องเกรดที่ส่งคำขอไปเมื่อวานพวกเขาบอกว่าเป็นเรื่องยากที่จะออกใบอนุญาตให้กับพวกเราครับสมาคมประเมินพลังเอาไว้สูงทีเดียว เป็นเกรด rank S อย่างนั้นเหรอ ไม่ใช่ครับแต่พวกเขาแจ้งว่าวัดพลังได้ระดับสูงสุดของเกรด rank A เลยเกือบซวยแล้วไม่ได้ดีไม่ดีพวกเราอาจจะตายยกกิวอยู่ในนั้นกันหมด ถ้าเป็น rank S ไปเลยผมก็คงจะปล่อยไปหรอกครับแต่สถานการณ์ยุ่งเหยิงขึ้นเพราะดันเป็นเกรด rank A ข่าวจะแพร่ออกไปว่าเราเป็นหนึ่งใน top guild ทั้งห้าแต่กลับเคลียร์เกรด rank A ไม่ได้ ปัญหาคือผู้คนทั่วไปคิดว่าเกรด rank เดียวกันจะอยู่ในระดับเดียวกันไปหมดเนี่ยนะสิ ถ้าเรายอมแพ้เรื่องนี้มีหวังกลายเป็นเจ้าพวกกิลเกียรติยศได้หน้าไปแทนนะสิครับ ว่ายังไงนะหมาดงอุกมันจ้องเคลมอยู่อย่างนั้นเหรอเกตปรากฏหน้าบ้านขนาดนี้ฉันไม่ยอมปล่อยให้ใครแน่ละเว้ย
ผมแค่พูดเผื่อไว้นะครับลูกพี่
ในแง่ของปริมาณและคุณภาพกิล rank A ของพวกเราถูกจัดอยู่ในระดับเดียวกับกิลหลักอื่นๆแต่แค่ขาด rank S ไปแค่คนเดียวกลับสร้างความแตกต่างที่ใหญ่หลวง หรือว่าเราจะยืมมือกิลอื่นดีคะ ถ้าเราต้องการความร่วมมือจากเหตุเพราะไม่มั่นใจในฝีมือของตนเองกิลอื่นอาจจะรู้ถึงอันตรายและไม่ยอมเอาด้วยกับเราแน่ ถ้าเป็นเรื่องยากในการขอทั้งกิลแต่ถ้าเป็นแค่คนเดียวล่ะคะจองเยริม healer rank A คนเดียวเหรอจะไปช่วยเราได้ยังไงนี่มันเกรด rank A ที่ยากที่สุด อ๋อ รู้แล้วใช่ไหมคะว่าหมายถึงใคร เอิมซงจินอูสินะ การเป็นพันธมิตรกับกิลอื่นอาจจะเป็นเรื่องเสียชื่อเสียงแต่การได้ร่วมงานกับเขาพวกเราจะกลายเป็นที่จดจำไปแทนยิ่งไปกว่านั้นนะโอกาสที่พวกเราจะปลอดภัยจากเหรียญในครั้งนี้ก็จะสูงขึ้นไปด้วยทุกวันนี้ฮันเตอร์ซงจินอูทำอะไรอยู่นะ หลังจากที่เขาเคลียร์เกรดที่ปรากฏขึ้นบนทางด่วนก็ไม่มีข่าวอะไรเพิ่มเติมเลยครับ ให้ผมลองหาเบอร์ติดต่อเขาดูไหมครับลูกพี่ ไม่ต้องลืมเรื่องโทรศัพท์ไปได้เลยนายคิดว่าจะจัดการเรื่องสำคัญขนาดนี้ได้ด้วยการโทรแค่กลิ้งเดียวอย่างนั้นเหรอ ไปหาเขากันเถอะ ชื่อกิวเอาเป็นกิวอาจินนายว่ายังไงบ้างเยี่ยมไปเลยครับพี่กิวเราใช้ชื่อนั้นกันเถอะ อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่กิวด้วยเดียวแล้วนะ ชื่อกิวก็ตัดสินใจแล้วที่เหลือก็มีแค่สมาชิกร่วมก่อตั้งอีกคนสินะ พี่ครับเมื่อวานเกิดอะไรขึ้นเรื่องฮันเตอร์ชาเหรอ ฉันคิดว่าฮันเตอร์ชาไม่ work เท่าไหร่เธอไม่ใช่คนที่ฉันต้องการ เธอเป็นถึง rank S แถมอายุยังน้อยและที่สำคัญยังงดงามไม่เป็นรองใครจะมีผู้สมัครคนไหนที่เหมาะไปกว่าฮันเตอร์ชาอีกไหมล่ะเนี่ย เออพี่ครับพี่ต้องการคนแบบไหนหรอครับ คนที่มีใบอนุญาต hunter คนที่ไม่สนใจกิจกรรมของกิลด์และต้องเป็นคนที่เชื่อใจได้ ผมพอจะนึกออกอยู่ไม่กี่คนนะ ใครครับ คงไม่ใช่ hunter ชาอีกนะ เอ่อ สวัสดีครับ ผมพักจงซู guild master แห่งกิลด์ภาคีอัศวินครับ <laughs> ยิ้มได้เป็นมิตรมาก ดูนั่นสินายอัดไว้หรือเปล่าอะ ว้าวของจริงใช่ไหมเนี่ย ทำไมเกตมันใหญ่ขนาดนี้เนี่ย ขณะที่เห็นของ gate ไม่ได้บ่งบอกถึงระดับของ gate เสมอไป พวกเขาจะตรวจสอบจากคลื่นพลังเวทมหาศาลที่กระจัดกระจายออกมา แล้วสรุปว่า rank S หรอครับ มันสุดขีดจำกัดของ rank A เลยนะสิ นี่คือ gate ที่ใหญ่ที่สุดที่เคยปรากฏขึ้นในปูซาน ปูซานคือเมืองยอดนิยมอันดับสองในเกาหลีใต้ ที่ปูซานอย่างนั้นเหรอ ฉันน่าจะไปเยี่ยมจูฮีแล้วหาซูชิกินกันสักหน่อย คุณคงเห็นจากพาดหัวข่าวแล้วว่าทางสมาคมไม่อนุญาตให้พวกเราเข้าไป จากมุมมองของสมาคมมันยากที่จะไว้วางใจให้พวกเราในงานนี้ เนื่องจากกิลด์ภาคีอัศวินไม่มี hunter rank S นั่นเองครับ ดังนั้นถ้าคุณเข้าร่วมกองกำลังจู่โจม พวกเราก็จะได้รับการอนุญาตลง raid อย่างแน่นอน จะเป็นอะไรไหมนะ ถ้าว่าฉันขอลายเซ็นเขาไว้ คุณจะได้รับสิ่งตอบแทนที่คุ้มค่า ปกติแล้ว hunter rank S จะได้ราวๆ สิบเปอร์เซ็นต์จากการลง raid แต่พวกเรายินดีจะให้คุณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยจาก dungeon นี้ ห้าสิบห้าสิบ ฮะ ผมจะร่วมมือกับคุณแบบไม่ใช่การจ้างวานส่วนบุคคล หากแต่เป็นในฐานะกิลด์อาจินของพวกเรา เอาเป็น สี่สิบหกสิบ ได้ไหม นี่ไม่ใช่การเจรจาต่อรองนะครับ หมอนี่เขายังดูหนุ่มอยู่เลยแท้ๆ แต่ไม่ธรรมดาแฮะ ก็ได้ งั้นฝากคุณช่วยจัดการบอส dungeon ด้วยได้ไหมครับ ได้ ผมยินดี ผ่านมาเกือบหนึ่งสัปดาห์แล้ว ตั้งแต่ gate ถูกพบ ดังนั้นพวกเราจำเป็นจะต้องเริ่มลง raid ในวันพรุ่งนี้ พวกเราจะเตรียมรถเอาไว้ให้คุณแล้ว ไม่เป็นไรครับ คืนนี้ผมติดธุระอื่นอีก ผมจะไปพบคุณวันพรุ่งนี้เลย ไม่ต้องห่วงครับ ผมจะไม่ไปสาย เออ ตะกี้เงาของเขาขยับย้ายไปมาได้อะ ยุนแท้ นายเมาหรือเปล่า ใครโทรมานะ ขอโทษครับผมต้องรับสายนี้ เชิญเลย โซจินอูครับ ลูกชาย แม่ซื้อโทรศัพท์แล้วเหรอครับใช่แล้วได้เครื่องมาปุ๊บแม่ก็รีบโทรหาทันทีเลยแม่อยากได้ยินเสียงลูก แม่ไม่ได้รบกวนใช่ไหม ไม่เลยครับ แม่โทรมาหา จริงๆแล้วนี่ฉันรอสายใครอยู่กันนะ <laughs> แม่ครับคืนนี้ทานข้าวด้วยกันดีกว่า โอเคจ้าแม่จะรอนะ วันต่อมาควางอันดีปูซาน เฮ้อเมื่อวานน่าจะขอให้เขามาด้วยกันเลยเขาคงจะไม่มาสายใช่ไหม บ้าจริงพวกเราจะเริ่มลงเลทในอีกห้านาที อากาศไม่ค่อยดีฮะหวังว่าจินอาจะพกร่มไปด้วยนะ ได้เวลาแล้ว แรกเปลี่ยนเงา พวกเราเป็นกรรมกรเหรอวะ โคตรเซ็งเลยอ่ะ ทำไมครูศิลปะถึงต้องใช้ให้พวกเราทำอะไรแบบนี้ด้วยฟ้า ต้องขนหุ่นปูนปลาสเตอร์ไปกี่ตัวนะ มีหกกลุ่มก็หกตัวมั้งเป็นกรรมเราแปลกไปคนละตัวงี้ก็มาอีกรอบนะเซ่งั้นแกก็เอาไปเลยสี่ตัวดิ ผุนเพียบเลยว่าห้องนี้ทำความสะอาดครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่วะเนี่ย <laughs> เฮ้ยไม่มีคนทำความสะอาดได้หรือไงอ่ะเพราะว่าห้องนี้ไม่มีคนใช้มาตลอดทั้งเทอมนั่นแหละถึงได้เป็นแบบเนี้ย เหรอ ใครนั่น เกตไม่ใช่เหรอวะ พวกแกแม่งป๊อตว่าเกตปิดแบบนี้ปลอดภัยจะตายฮันเตอร์เท่านั้นที่จะเข้าไปได้และไม่มีอะไรที่สามารถออกมาได้แน่นอนมันต้องใช้เวลาหนึ่งสัปดาห์ถึงจะเปิด เออตะกี้แกบอกใช่ปะว่าห้องนี้ถูกปล่อยให้ว่างมาตลอดทั้งเทอมน่ะ ถ้างั้นมันก็อาจจะ อะจุนซัก โอ้ช่วยด้วยเดี๋ยวเข้าช่วยฉันด้วย อะจุนซัก